โควิด <COVID. S 2> แต่ปรากฏว่า <laughs> ก็ไม่เป็นนะไปตรวจสายพันเอสายพันบีก็ไม่เป็นแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้ก็ไอไอหนักมากไอมาเป็นเดือนแล้วค่ะก็เลยเวลาพูดพูดเนี่ยเดี๋ยวลมมันเข้าเองก็ต้องวิ่งไปไอแค่นั้นเองก็อาจจะมีหลุดหลุดออกมาบ้างแค่นั้นก็เลยบอกไว้ก่อนอะไรยเงี้ยแต่ลหลุดก็ไปอไปใช่ก็ไปพ่นไปทําทุกอย่างเพื่อให้แบบให้หายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เสียงมันก็ยังแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่เสียงยังเปลี่ยนไม่ยังยังไม่หายดีเท่าไหร่อันนี้เป็นแค่อาการ ย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะแค่ไอค่ะอไอร้อยวันค่ะอร้อยวันเป็นไงพี่แอกับเรื่องนี้ในที่สุดันึ่งปีหนึ่งในร้อยใช่ค่ะคือเมื่อกี้มีเรื่องอยากจะพูดเยอะแต่ก็ไม่อยากไม่อยากไม่อยากรบกวนเวลาของนักแสดงคนอื่นอยากให้คนฟังนักแสดงพูดมากกว่าก็คือแอนอะสิ่งแรกที่แอนอยากเห็นคืออยากเข็นต่อกับย่ามาเจอกันเพราะว่าย่าแล้วก็ได้ลองกับนักแสดงอิสระ ที่ที่เขาทำงานข้างนอกอย่างต่ออะไรเงี้ยมันเป็นเคมีใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยก็เป็นกำไรคนดูเนาะที่ได้เห็นแล้วก็พอได้มาทำงานด้วยกันแอนก็ชื่นชมเจาะต่อจริงๆว่าเขาแบบเขาตั้งใจมากแล้วเป็นนักแสดงที่ทำการบ้านเยอะมากรวมทั้งย่าด้วย่าเรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเขามาเจอกันมันเกิดเคมีอย่างนั้นจริงๆงแอเลยอยากให้ทุกคนดูหนึ่งในร้อยไปทุกๆตอนจะเห็นการขยับความรู้สึกของทั้งสองคนเนี่ยแล้วก็ หนึ่งในร้อยมันต้องการนักแสดงที่มีคาลิสมามีเคมีส่วนตัวที่ต้องสร้างสารรค์เองโดยที่ตัวหนังสือในในบทไม่ได้บอกนั้นนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลิงหลิงเป็นเป็นเมนเป็นใครเป็นกิกเลยทุกคนได้นําพาสิ่งเหล่านั้นะ่ะส่งเสริมเรื่องให้แอนด้วยมันก็เลยกลายเป็นเป็นเรื่องที่น่ามองไปหมดสําหรับเรื่องนีเ้เลยอยากให้ทุกคนดูค่ะได้ภาพตรงตามที่เรารต้องการามันเกินค่ะพูดตรงๆว่ามันเกินจากที่แอนคาดคิด มันสวยงามเกินกว่าที่แอนคาดคิดในใน,ในความเป็นผู้จัดเราแอนไม่เคยทำพีเรียดไม่เคยทาละครวินเทจแบบนี้มาก่อนอังจิงแอนนึกไม่ออกเลยว่าแอนจะแตะได้เลเวลไหนอะไรเงี้ยแต่พอมันออกมาแอนเพิ่งรู้ว่าทีมงานแอนนะ่ะมีความเป็นศิลปินสูงมากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อผ้านักสแสดงทีมอาร์ตดีพีอะไรเงี้ยทุกคนมีความจับจ้องแล้วอยากปล่อยของอะ่ะพอบอกเป็นวินเทจปุ๊บมีความคันไม้คันมือ ดูมันจะดูเป็นป๊อปป๊อปขึ้นค่ะอย่างที่บอกถ้าแอนแอนอาจจะถ้าสมยุคเป,ป๊ะแอนกลัวว่ามันจะดูขึมไปหน่อยเพราะยุคนั้นมันเป็นจังหวะของช่วงช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยเราก็แบบเออขอบป๊อปขึ้นมานิดแล้วเราก็บอกเจตนากับคนดูไปเลยนะว่าเฉดที่เราอยากจะพาไปอ่ะคือเฉดนี้เขาจะได้ไม่ตกใจว่าเดี๋ยวคาดหวังว่าทุกอย่างต้องแบบสโล<ด>ช้า,ชา<ด>ๆพูดชา้ชาๆเดินชา้ชา<ด>ๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอยากให้มันเป็นการเคลื่อนไหวปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอุปสรรคในเรื่องของความร้อนในเรื่องของทางเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกมากกว่าแต่เรื่องนี้สิ่งที่ไม่มีอุปสรรคเลยคือนักแสดงแอนโชคดีมากแอนเป็นคนเชื่อเชื่อเดสตินีนะเชื่อแบบเชื่อเชื่อคมลิขิตเลยบางอย่างว่าพอบางอย่างมันเจอมาเจอคนที่เป็นเคมีเดียวกันแล้วมันไม่ขยํยำรวมกันนะกลายเป็นว่าเขาอยู่กันได้แล้วเขาสร้างความสุขให้กับกองอะ่ะแอนเลยไม่มีปัญหาความขัดแย้งหรือแบบดราม่าอะไรใดๆในกองสำหรับนักแสดงหรืทุกคนรักกันดีค่ะโชคดีไป ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบทมันไม่ได้มีอะไรต้องต้องตีความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างตอนนั้นที่เป็นโอ้กับย่าเนี่ยเรื่องว่าเข้าไปคุยกันเพราะว่าด้วยความที่เรื่องมันมันผ่านช่วงวัยหลายช่วงเราก็เลยจะต้องถามเขาว่าเขาอึดอัดอะไรไหมเขาติดขัดอะไรหรือเปล่าการที่เข้ามาคุยอ่ะมันเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดของนักแสดงก็อาจจะรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากเล่นเวนี้หนูอึดอัดอะไรเงี้ยเราก็จะได้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่พอหนึ่งในร้อยอ่ะ พีเอลเขาควบคุมอย่างแบบอย่างดีมากอะไม่มีใครแบบสงสัยอะไรมันก็เลยผ่านไปได้โทษซึ่งห้องดำอมันมีอยู่จริงแต่ว่าเราไม่ได้แรบปิการรอบนี้ไม่ได้เปิดใช้ไม่ได้ใช้มันไม่เรียกห้องดำค่ะมันคือห้องประชุมธรรมดาเนี่ยเราก็เรียกมาถามเหมือนแอนเวลาแอนเล่นเกมรักทรยศเสร็จอะค่ะพุ่มกลับก็จะเรียกเข้าไปประชุมมันเหมือนเป็นการเช็คกันว่าโอเคไหมติดอะไรไหมมีอะไรที่ไม่อยากทําหรือมีอะไรที่ไม่เชื่อ เราก็จะพูดว่าอ๋อเรารู้สึกว่าเรากับอนันดารักกันตอนไหนนะทำไมเรารู้สึกยังไม่ยังไม่เชื่ออะไรเงี้ย <c oughs> เขาก็จะไปแก้ปัญหาให้เราไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติสําหรับนักสแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เวลาคนไปโบล็องเงี้ยเขียนมันก็จะเขียนไปในอีกเวว่าเราแบบไป,บปทุบเขาห,หรือน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงในความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะน้อองงลบบาหเกรมคะแ คือต่อกับแอนน่ะจะพูดถึงเรื่องหนะึ่งในร้อยเนาะต่อกับแอนน่ะเจอกันงานบ้านพี่แป้งเจอกันตามสังคมข้างนอกอยู่แล้ววัะนั้นแอนกับเขาชินกันอยู่แล้วไม่เขาไม่มีเ u e s t i o n อะไรกับแอนอยู่แล้วเพราะว่าแอนว่าต่อเขาเป็นคนแมนแมนแล้วเขาก็จะรู้ว่าแอนแอนก็ว่าแอนตรงที่สุดแล้วอะ่ะมันก็มีอะไรซับซ้อนมันก็รู้จักกันดีแต่กับย่ามต้องพูดถึงเพราะว่าเราอ่ะสนิทกันแล้วก็รู้จักกันดีรวมทั้งนักแสดงทุกคนที่เห็นเนี่ยมีนก็เล่นละครสุกตา2 5 5 0กันมา ก,ก็เป็นเพื่อนกันมา20-30ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงหลิงอาจจะเพิ่งมาเจอแต่ค่อย,ค,อยค่อยจูนกันอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็ทุกคนทุกคนดีหมือนกันที่ที่ไม่อนัจแบบพี่แอนมะาพอเป็นแอนท้องาสงเป็นผู้จัดก็ด้วยแหละพอความเป็นเราเนอะคนเขาก็อาจจะแบบ แอนในฐานะนักแสดงอ่ะแอนก็ตั้งใจทํางานรับงานแหละแอนก็เลือกของแอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในความเป็นผู้จัดเนี่ยคนก็อาจจะคิดว่าแอนก็ต้องเซฟแสดงดันไว้แบบในเลเวลใกล้กันอะไรเงี้ยแต่แน่นอนแอนเป็นอย่างนั้นก็คือเราก็พยายามทําให้มันมันดีทั้งสองขาอะไรเงี้ยค่ะออออมแแลล้้้วททีีีตตนนนังงาากกบใช่ค่ะมันก็เลยคาดบอกว่ามันจะต้องออกมาเป็นไปด้วยกันใช่ใช่ค่ะคือแอนกับพี่แอลมันก็เป็นเหมือนนักพจนภัยที่เป็นพาร์ทเนอร์กันที่เราต้องเจอเจอโจทย์ ที่เปลี่ยนไปในทุกช่วงเวลามันก็จะมีทั้งที่หยิบถูกหยิบผิดพลาดใช่ไม่ใช่เราก็เรียนรู้กันไปแต่ว่าแน่ๆคือสิ่งที่เราสองคนทําเรารักในงานเราเราอยากทําให้มันดีดที่สุดและให้คุณดูมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอนกับพี่แอลก็จะเป็นคนที่แบบมองกันรู้เรื่องคือมันเหมือนมัน,ม,น,ม,นมันทันมือกันแล้วอะยังไม่ต้องคนละครึ่งทางคือพอที่ไปทางอะไได้ใช่ใช่ถ้าแอนหมดแรงปุ๊บ พี่แอลรับมือไปได้เลยค่ะสามารถหลีกคนเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าพี่แอลไม่ไหวแล้วนะแอนรับไปหน่อยอย่างเงี้ยไปจัดก,การที่พี่ทีอะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องมานั่งตีความอะไรกันเยอะแยะอืมค่ะสิ่งที่แอนอยากให้คดูเห็นจากเรื่องแรกความตั้งใจที่สุดเลยคือแอนอยากให้คนดูมีความสุขจริงๆนะทำละครไม่มีอะไรเลยอะ่ะอยากให้คนดูดูและมีความสุขกับการดูอะไรเงี้ย ที่ผ่านมาเองก็ทำละครหลายเฉดมากบรญญาชนกวนครัวสามีตีตาแอบรักออนไลน์แอบรักคุณสามีแค้นอะไรเงี้ยแอนก็ทำของแอนไปขึ้นลงเป็นกราฟไปอะไรเงี้ยพอมาถึงเรื่องนี้เราบอกเฮ้ยวันนี้มูดอ,อยากได้ละครฟิลกูดก็เลยหยิบเรื่องนี้มาแล้วคุณค่าของตัวละครของคุณพระคือดีงามมากเรารู้สึกเราอยากให้ทุกคนรู้จักผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย <c oughs> คือมีหนึ่งในร้อยจริงๆเตีย่เียงอไต่อไปเลยไหยครับพี่หนอ ถ้ามีโอกาสถ้าเขายังไม่เข็ดแอน oh. แอนแอนรักเขาะไรก็ยอมรับว่ารักเขาอะไรเงี้ยว่าเขาคือเวลานักแสดงที่เขาใช้หัวใจทํางานเราจะรู้สึกชื่นชมแต่จริงๆทุกคนที่ท,ที่ที่ทำกับแอนเป็นอย่างนั้นหมดนะคะเพียงแต่วันนี้เราพูดถึงแค่คนนี้อะไรเงี้ยค่ะไม่ได้อยากให้เอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแอนแอนรักเขาเพราะว่าแอนก็เพิ่งรู้จักเขาในการทํางานร่วมกันในแบบทุกวันที่เหลือคือเราเจอกันแต่ข้างนอกพอมาตรงนี้เรารู้สึกว่าเออเรา เฮ้ยเราเจอเด็กที่นั่งอ่านบทตีความเดินมาถามอันนี้มันเป็นอะไรเสร็จแล้วขอเช็คสีเช็คเสียงเช็คว่าตัวเองทําได้ดีไหมเสื้อผ้าผมวันนี้ผมรู้สึกผมได้คือมันมีฟีดแบ็กนี้เราชื่นใจไงเนืนนนออกอไหมคะตามหาแบบนี้มากคือมีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่เขาเป็นหนึ่งในนั้นที่<ช> <ๆ S 1> เป็นแบบนั้นเราก็เลยจะจะชื่นชมใช่อะไรเงี้ยคือที่มันเซอร์ไพรส์เพราะไม่เคยทํางานก็เลยแบบอ๋อโอ้โอ้เขาเป็นแบบนี้ใช่แอนแอนเลยชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนในฐานะที่เราเป็นผู้จัดเราได้ทดลองเช็คยังไงบ้ มันมันจะต้องมีภาวะความเสี่ยงมีความผันผันตรงนี Demon> ้พี่แอนจะกการยังไนยังไงบ้างครับก็ก็อย่างที่บอกค่ะบางทีเราเราเราคิดว่าสิ่งนี้เราทำเราคาดการณ์ก่อนแล้วด้วยนะว่าเรามี intention เรามีความตั้งใจอยากไปเวนี้ถ้าไปอย่างเงี้ยคนดูน่าจะรับได้นะน่าจะเข้าใจนะเราก็ต้องคิดในเวนี้ก่อนแต่พอมันทําออกมามันจะมีก้อนบางก้อนที่รับได้มากๆอีกบางจุดบางจุดเขาก็อาจจะรับไม่ได้ไม่เข้าใจ ก็คือมันเป็นการ learning, เรียนรู้ของแอนไปเรื่อยๆอะถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจเพราะอะไรเอเพราะแบบนี้ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลอะแอนก็จับจับความคิดเข้ามาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ว่าต่อไปเวลาเราทําชิ้นงานอะไรหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ปรับแต่ถ้าอันไหนที่ดีอยู่แล้วเอออันนี้แสดงว่าการตัดสินใจของเราเฉียบคมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนก็ได้แต่เอามาประเมินตัวเองไปเรื่อยๆเพราะาแอนไม่ได้ทาละครให้เราดูเองคนเดียวเราก็ต้องฟังความคิดเห็นคนที่เขาดูแบบแตัดเป็นความคิดเห็นที่ ต้องมาแบบมีเหตุผลกันนะอ,อะไรอย่างเงี้ยว่ากันด้วยตามความรู้สึกด้วยอยู่ในเส้นของเหตุผลอะไรเงี้ยแอนก็จะจะเอามาใช้ประโยชน์ในการปรับตัวเองไปไม่มีค่ะไม่ได้เล่นเองเลยค่ะ <laughs> ไม่มีเวลาเลยค่ะแสดงว่าพี่แอนก็ยอมรับทุกคอมเมนต์ที่แนะนําที่บอกว่าดูจริงแล้วก็แบบว่ามาคือจะมีคอมเมนต์ที่เขา ให้มุมมองที่เข,เขาชอบเพราะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บวกเนาะเราก็เก็บไว้เราถือว่าโอเคอันนี้เราได้ลว<ม>แต่ถ้าคอมเมนต์เนี่ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเพราะแบบนี้<ม>เหตุนี้เหตุนี้อ่าเราเข้าใจแล้วเขาสงสัยอะไรเราเข้าใจ<ม>แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบลักษณะของการโจมตีความเกลียดชังหรือไม่ไม่ได้อยู่ในร่องของความคอมนให้คำว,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 ว่าอะไรอ่ะคือไม่ได้อยู่ในพืนฐานเหตุผลอ,อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แอนก็จะถือว่า เราเราไม่สามารถไปควบคุมตรงนั้นได้เราก็ต้องละไว้จริงๆริที่ทอันทองแมเพราะทุกมันเราพยายามจะทำิ่งใหม่ๆที่หลายคนคาดหวังแต่บางทีเขาสึกว่าทำไมทำไมทำไมอย่างเงี้ยก็มันก็มีบ้างพวกคนทํางานเราก็อ้าวเ,เหรอไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ<อ>แ,แต่ว่าคนเรามันมีออนออนออฟฟอยู่แล้วว<ม>่าเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันเหมือนเราโดนเราโดนผักเราก็ต้องมีเซ<อ>ใช่ไหม,มแต่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมายืนให้ได้อ่ะชีวิตมันต้องไปต่ออ่ะเนื้อหมายเราไม่ใช่แบบจะกดตัวเองให้แบบ ให้รู้สึกแย่อะไรเงี้ยแอนว่าเพราะเป็นพี่แอนเขาเลยคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นมันต้อพีชทำว่าแอนพอประสงค์แอนว่าเขาก็คงคาดหวังกับทุกคนนะคะแต่ของแอนอาจจะโดนโดนเล่นเล่นข่าวเยอะหน่อยขอโทษจริงๆคือโดนโดนจับจ้องไม่แปลกเพราะเราทํางานมาแล้วแอนเป็นนักแสดงด้วยแอนเข้าใจปริบทตรงนี้มากๆเข้าใจสุดๆค่ะ ใช่ก็จริงๆโลกหมุนรอบเธอเนี่ยโดยความตั้งใจโจทย์แรกของของทางทีมเราเนี่ยก็คือว่าเราต้องการนำเสนอตัวละครที่เป็นสีเทาเป็นตัวละครที่เป็น coming of age คือมีการเติบโตและการเรียนรู้ในแต่ละช่วงวัยเช่นเราเป็นเด็กวันนี้เราคิดได้แค่นี้พออีกช่วงหวัยหนึ่งเราเติบโตเราเรียนรู้ไปอีกแบบหนึ่งการคิดในวันนั้นมันไม่ใช่แล้วมันส่งผลลัพธ์อะไรกับเราในในตอนเราโตขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นตัวละครมันจะมี มีความหมุนเวียนเป็นมนุษย์ปกติแต่พอออกมาบางทีตัวละครบางการตัดสินใจของตัวละครในบางจุดคนดูเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าไม่ได้อยากให้ตัดสินใจแบบนี้เขาก็จะไม่ไม่ไม่ถูกใจเขาเราก็เข้าใจตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ถ้าเขาถามเปิดโอกาสให้เราอธิบายเราก็อธิบายไปว่าว่าเพราะเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนี้อะไรจริงจริงมีการคุยกันก็ต้องมีฉากแบบนั้นหรือว่าเรื่องท<ม>ี่ต้องพาไปฉากนั้นเราคาดการ คิดว่าเขาคงมีถามแต่เราก็ไม่ได้คิดถึงความรุนแรงว่าเป็นเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้โหความรุนแรงบนเบอร์สิบเอรเรารู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องมีสงสัยแล้วก็อาจจะมีมีคำถามแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่แอนบอกไปแล้วว่าทุกตัวละครคือสีเทาแล้วมันคือชีวิตจริงของเขาใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะแบบ ไม่อยากเห็นคนนี้ตัดสินใจแบบนี้อ่ะไม่อยากเห็นนางเอกของฉันทําแบบนี้เข้าใจสุดๆเลยเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาแบบเขารักของเขาอะไรย่าอย่างไรคุณมองว่าไม่อยากให้พระเอกผิดสีเทาอยากให้มีสีขทาที่รู้สึกว่าถูกถูกคัดลองถูกคัดลองทางเรทองมีไหมยังไงกับบริบทของีที่ทุกคนยังคิดว่านางเอกพระเอกต้องเป็น้นนัก็ถ้าเราจะทําละครในเรื่องต่อไปอ่ะ แอก็ต้องหาละครที่เป็นทางเจดเนี้ยที่เป็นตัวละครไปในทางนั้นเลยอย่างเนี้ยค่ะก็จะชัดเจนไปเลยก็<อ>ก็ไม่ต้องนําเสนอแบบเทาแค่นั้นเองค่ะ<อ>เพราะว่าอันนี้มันทําแล้ว<อ>มันไปแบบของมันแล้วให้มันไปในให้มันจนจบของมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วี่ที่อยากบอกคนดูมากที่สุดตอนนี้ที่บางคนก็อาจจะมีความติงในแล้วก็ติงที่ริอนนาสสในงนีที่เกิดขึ้นอยากจะบอกอะไรกับคนดูโลกหมุ เดี๋ยวนะเอาคำถามอีกทีอยากจะบอกอะไรผมที่เขาจะแบบว่ามีคำถามที่อาจจะอใช้คำว่าอาจจะปรับกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่เป็นตามที่บริบทละครที่เขาเคยดูมาอย่างที่บอกแอนเข้าใจละเคารพทุ้งความคิดเห็นนะคะที่เขามีเจตนาที่ดีในการจะฟีดแบ็กแอนก็ ก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จดจําว่าทิศทางแบบนี้ mm hmm. เขาอาจจะไม่ค่อยปื้ม mm hmm. เราก็จะพยายามอ่ะเราในฐานะคนทาเราต้องการคนดูแลนะ้ว mm hmm. ถ้าอันนี้อ่ะเราก็จะไปปรับตัวเองว่าต่อไปเรานําเสนอเราก็เลือกเวงนี้ mm hmm. อาจจะเซฟกว่า mm hmm. แต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะทําละครที่เป็นมุมที่ไม่เซฟไม่เซฟ mm hmm. อีกเราก็ต้องทำการบ้านในอีกรูปแบบหนึ่งณนะ mm hmm. เวลาตรงนั้นเดี๋ยวมันจะบอกเราเองว่าเราต้องเตรียมตัวยังไง mm hmm. อะไรเงี้ยคะ่ะแต่ว่า เราต้องให้เกียรติหรือให้เครดิตกับเขาเนนะีให้ให้ให้พื้นที่กับคนที่เขาชอบด้วยอันนี้เราก็ขอบคุณที่หลายๆคนก็ยังยังเข้าใจทิศท,ทางอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่มีคําถามอันนี้แอนก็ได้แต่ว่าค่อยๆย,ย่อยสิ่งที่เขาฟีดแบ็กมาแล้วเราก็จดจําไว้แล้วก็อันไหนปรับได้เราปรับ อันไหนที่เรารู้สึกเฮ้ยอันนี้เป็นกําลังใจไปต่อแอนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานทุกคนตั้งใจทํางานกันร้อยเปอร์เซ็นต์นักแสดงทุกคนใช้หัวใจเล่นอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเจมเจมเนะี่ยถึงคือเจมกับแอนไม่รู้จะชมยังไงเหมือนเป็นน้องชายอ่ะคือชมกันจนแบบคือเรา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 รักกันเกินกว่านั้นน่ะนึกออกไหมคะ mm hmm. เขาเป็นคนที่ตั้งใจ ทำงานให้เราไม่ว่าจะเจอโจทย์อะไรอะไรใดๆอะไรเงี้ย mm hmm. เขาก็ทําให้เราเต็มที่รวมทั้งโบรวมทั้งไอซ์และคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย mm hmm. เราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบ mm hmm. ได,ได้ได้ทำได้แอคได้เล่นได้ทําการแสดงในแบบที่ที่ก้ทาทายเขา mm hmm. ในมุมของการเป็นนักแสดงนะคะรวมทั้งนัทมีเลียด้วยอะไรเงี้ยค่ะ mm hmm. ก,ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแบบมาร่วมเดินทางกับแอนแล้วก็นำเสนอสิ่งนี้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ, mm hmm. คะ เหลืออีก2ตอนใช่ก็เนี่ยแหละก็จะเป็นจุดที่ถ้าใครมีคําถามหรือมีความสงสัยบางอย่างมันก็จะถูกย่อยแล้วตอบอยู่ในนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะว่าอะไรคืออะไรเพราะชีวิตบางทีมันก็เราทําสิ่งนี้ไปก็ไม่ได้หมายความว่า1นบวกหเราจะหลุดเป็น1นบวกหนจะเป็น2องเมื่อทีน่1บวกหนึ่งทำไมเราไม่ได้2ทําไมเราได้1ชีวิตมันบางทีทำไมาทำไมเราติดลบทั้งๆที่เราตั้งใจมันคือชีวิตนึกเไหมคะแต่ถ้าบางคนแบบเฮ้ยบางทีเขาออกแรงนิดเดียวอ่ะแต่ทําไมเขาได้ได้คะแนนถึง10 นี่คือชีวิตอะไรเงี้ยแต่โอเคมันอาจจะเลียวไปหน่อยในในบางมุมของคนที่เขาต้องการน้ําหล่อเลี้ยงทางจิตใจแอนเข้าใจได้ก็เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของเราว่าต่อไปเราทําละครแล้วก็ต้องจับทิศหน่อยอะไรแต่อันนี้แอนก็ถือว่าเป็นความตั้งใจนะคะแล้วแอนก็ยังภูมิใจในความตั้งใจของทีมงานทุกๆคนแล้วก็ยังขอบคุณที่ยังมีกลุ่มคนที่เขาดูเรื่องของแอนอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะแค่ใครเคียใครรู้ค่ะเอาไปก่อนได้เลยค่ะ หน้าหน้าตรงนี้มากแน่เลยแดง